E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ เมื่อกี้มีคนขอตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะคะ ว่าขอบรรยากาศหรือว่าติดฝนรู้สึกว่าเปิดบรรยากาศไปแล้วคุณผู้ฟังได้ยินหรือเปล่าเอ่ยนะคะ รวมไปถึงคนที่อยากฟังเหนื่อยใจของ เอ็กซ์ แอล Step นะคะ ก็ต้องบอกว่าเราไม่มีเวอร์ชันนั้น อ้อมก็เลยเลือกเหนื่อยใจเวอร์ชันของน้องอิงค์วรันธรไปนะคะ ในช่วงที่เป็นออนไลน์คุณผู้ฟังได้ยินครบทั้งเพลงไหมนะคะ รบกวนบอกด้วยก็ดี แล้วก็มีอีกข้อความหลายข้อความแล้วค่ะ และหนึ่งในนั้นบอกว่าขอโทษค่ะพี่อ้อม พอดีเอ่อพี่อ้อยเขาเอ่อกดผิดเป็นธีมสัตว์เลี้ยงพอดี ก็เลยส่งที่ส่งหาอ้อมเมื่อวานนี้ไปนะคะ ก็ ไม่ต้องกังวลค่ะ ส่งสลับกันได้ทางเราไม่ปิดและชื่อมันก็คล้ายกันแค่เปลี่ยนหมอม้าเป็นยอยักษ์ก็เรื่องก็จบแล้ว แต่ว่าแต่ตอนนี้อาการน้องหมาเป็นยังไงบ้างคะ ที่น้องหมาไม่สบาย คุณผู้ฟังโอเคขึ้นบ้างหรือเปล่า แล้วน้องดูเบาขึ้นบ้างไหมนะคะก็ส่งข่าวของคุณบอกมาได้นะคะ เรื่องราวของคุณเราก็แชร์ๆกันในแต่ละวันหลายคนก็ ขอเพลงนั้นขอเพลงนี้ ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง บางคนก็ขอเพราะชอบ ชอบคนที่ร้อง บางคนชอบเพราะเนื้อเพลง บางคนชอบเพราะอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แน่นอนค่ะ แต่ละวันก็มีเรื่องที่หลากหลายเหมือนคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมานะคะ รวมไปถึงคนที่ตีหวยเก่งมาก อีฉันฝันสเปะสปะฝันถึงขนมปังและไอติม คุณผู้ฟังยังอุตส่าห์ตีเป็นแปดสองได้อีกตีอะไรก่อน เธอ เธอตีขนมปังเท่ากับแปด แปดเท่ากับขนมปัง สองคือจำนวนแผ่น อะไรวะ คือเอาจริง ความสามารถทางตัวเลขนี่แบบ อีกนิดเดียวไปเป็นนักคณิตศาสตร์ไหม อีกนิดเดียวหรือไปเป็นนักฟิสิกส์หรืออะไรก็แล้วแต่ตามสบายกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะ ขอบคุณข้อความอ่ามีบอกว่าได้ยินค่ะนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเราทยอยทยอยเปิดเพลงกันนะคะคุณผู้ฟัง ตอนนี้อ้อมอยากจะรู้ว่า เอ คิว ไอ ของคุณแต่ละพื้นที่ที่อยู่ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ เพราะไม่ใช่อะไร อ้อมมองออกไปตอนนี้อ้อมอยู่ที่สุขุมวิทยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ พี่อั้นรีบกดของตัวเองดูซิ เรายังอยู่ในโซนสีแดงกันหรือเปล่า เอ คิว ไอ ของคุณผู้ฟัง โอ้ย ไม่เยอะเท่าไหร่เลย แค่ร้อยหกสิบ ดีกว่าตอนตอนกลางวันแล้วกลางวันร้อยหกเจ็ด โอ้ย ใส่หัวยิกคุณผู้ฟัง เอ คิว ไอ ของคุณเป็นเท่าไหร่ นี่รุ่นน้องอ้อมกำลังจะเดินเอาของมาให้นะ เอานู่นนี่นั่นมาให้ อ้อมยังถามเลย เดินไหวเหรอ อ๋อ ใส่หน้ากากสองชั้นกันไปเลยพี่ ไม่ถอดเดินไหวใช่ไหมเดินได้พี่คิดซะว่าออกกำลัง นั่นแหละค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าเราจะต้องใช้เรียกว่าชีวิตนอกบ้าน ส่วนหนึ่งในช่วงเวลานี้มันอาจจะจำเป็นเหมือนสิ่งที่เราอาจจะมองไม่เห็น แต่จริงๆมันมีผลกับเรานะคะคุณผู้ฟัง นั่นก็คือได้เวลาทำตาของคุณให้สว่างวันก่อนอ้อมพูดเรื่องนี้ไปครั้งหนึ่งแล้ว และวันนี้ยังจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งทำความสะอาดหน้าทุกวันแล้ว สิ่งที่คุณอย่าลืมก็คือทำความสะอาดขอบตาทุกวันด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากทำความสะอาดขอบตาทุกวัน แนะนำค่ะเช้าเย็นด้วย Ocusoft นะคะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดขอบตาอันดับหนึ่งจากอเมริกาช่วยลดการสะสมของสิ่งสกปรก ฝุ่น ควัน สารก่อภูมิแพ้และเชื้อโรคได้อย่างหมดจด อ่อนโยนและปลอดภัยต่อดวงตา ซึ่งเขามีให้เลือกทั้งแบบสครับแผ่นเช็ดพร้อมใช้พกพาสะดวกและแบบโฟมใช้งานง่าย ก็ต้องอธิบายนิดนึง แผ่นสครับเนี่ยที่รู้ว่าทำไมใช้ง่ายเพราะตัวเองเป็นคนใช้อันนี้แล้วนะคะ ก็คือคุณผู้ฟังมันก็เหมือนเป็นแผ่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 นกระดาษหนึ่งแผ่นที่มีน้ำยานี้เรียบร้อย เวลานั้นก็ฉีกซองแล้วเอามาพันที่นิ้วอะค่ะคุณผู้ฟัง เวลาเราพันที่นิ้วมันก็จะแนบไปกับเราแล้วเราก็ค่อยๆเช็ดใช่ไหมคะ เช็ดขอบตาเช็ดไปอย่างเงี้ยหรือเช็ดวนเบาๆอะไรเงี้ยแต่อย่าทั้งหมดอย่าทำด้วยความรุนแรงค่ะคุณผู้ฟัง เช็ดออกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันพกง่ายเพราะมันใส่ซองเรียบร้อยเลยนะคะ รวมไปถึงมันมีแบบโฟมที่ใช้งานง่ายก็แค่ปั๊มแล้วก็ถูๆให้มันมีโฟมที่นิ้วแล้วก็ค่อยๆค่อยๆล้างที่ตา คุณสามารถซื้อได้เลยนะคะ ก็คือ ไลน์ at OcuSoft และร้านขายยาชั้นนำทั่วไป ขอบตาสะอาดขอบใจ OcuSoft ฝากเอาไว้ตรงนี้เอาจริงๆ คุณผู้ฟังอันนี้มันเป็นประโยชน์ อันนี้จากประสบการณ์วันก่อนแสบตา ก็เอามาช่วยก็คือคือฝุ่นมันเยอะจริงๆตอนนี้ไม่รู้แพ้ไปไรไปถึงไหนแล้วเนี่ย ผิวก็จะไม่ไหวจมูกก็จะแย่ตาก็จะแย่ อะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยกันไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับข้อความที่บอกบางบอนหนึ่งสี่แปด ราชพฤกษ์สีเหลือง เธอดีจังเลยอ่ะ เธอสีเหลือง เธอเก้าสี่บางบอนเธอก็ดี เธอสีส้ม เธอหนึ่งสี่แปดเธอจะมาแข่งกับเราไหม ตอนนี้เราหนึ่งหกศูนย์
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น
ติดตามกันได้ทุกวันอังคารค่ะ สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะคะ บทสรุปฝ่ายสุดท้าย เหตุการณ์สยองของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินออฟไฟล์สุดท้ายนะคะ อันเมื่อคืนไม่ได้ฟังค่ะคุณผู้ฟังเมื่อคืนติดธุระนิดนึงนะคะ หลังจากที่ได้ต้อนรับผู้โดยสารท่านหนึ่งบนเที่ยวบินสุดท้าย ซึ่งมีอาการแปลกๆ เพราะมีกลิ่นเหม็นรุนแรงออกมาจากตัว จนลูกเรือบางคนบอกว่าได้ยินเสียงขบฟันดังมาจากผู้โดยสารท่านนั้น หลังจากนั้นชีวิตจังหวะชีวิตก็นำพาเออไม่เอาไปฟังไปฟังเอง อย่าให้อ้อมเล่าอ้อมก็กังวล อ่านทำหน้ายิ้มยิ้มอ่ะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ย้อนหลังกันไปก็แล้วกันนะคะ ก่อนจะไปถึงอังคารหน้าอังคารที่ผ่านมาเมื่อคืนไปย้อนหลังฟังพร้อมๆกันก่อนกับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวน่าสนใจจังเลยอ่ะ
อังคารคลุมโปง X.